สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้กล้องของลีกอเมริกานะครับก็จับไปที่มะนาวสอนศิลป์ด้วยนะครับ วันนี้มะนาวมาเชียร์เจเจอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก็ไปเชียร์มาแล้ว หนึ่ง วันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไปอีก อุปอุปกรณ์การเชียร์เจเจคือพร้อมมากจริงๆครับ ป้ายไฟก็มานะครับ ต้อมคำ แปดสิบแปด มะนาวกับเพื่อนๆไปเชียร์ถึงขอบสนาม อบอุ่นน่ารักมากๆครับ เป็นเหมือนตัวแทนคนไทย ส่วนคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ตามเชียร์เจเจกันแบบถล่มทลายมากๆ ยอดวิวสูงสุดตั้งแต่ถ่ายทอดสดมาเลยนะครับ คือเกือบ สามหมื่น คน ประมาณที่ สองหมื่นหกพัน หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนั้นนะครับ แล้วคนดูก็ไม่ผิดหวังนะครับ เจเจทำสถิติ ชนะ สาม เม็ดรวดในวีคสุดท้ายนะครับ น่าปลื้มใจมากๆ